ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรือฟริเกตระดับตำนานของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา อย่าง USS Stark FFG 31 หนึ่งในเรือชั้น Oliver Hazard Perry ที่มีบทบาทสำคัญในยุคสงครามเย็น และเหตุการณ์สุดสะเทือนใจในปี 1987 ที่ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ USS Stark เป็นเรือฟริเกตชั้น Oliver Hazard Perry ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจคุ้มกันกองเรือรบขนาดใหญ่ และต่อต้านภัยคุกคามทั้งจากอากาศ เรือดำน้ำ และเรือผิวน้ำตัวเรือถูกต่อขึ้นที่ Todd Pacific Shipyard เมืองซีแอตเทิลและเริ่มประจำการในปี 1982 เริ่มจากภายนอกของเรือลำนี้เรือมีความยาวประมาณ 135 เมตร กว้าง 14 เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบแก๊สเทอร์ไบน์ LM 25002 เครื่องยนต์สามารถทำความเร็วได้ถึง 29 นอต หรือประมาณ 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยโครงสร้างของเรือนั้นสร้างขึ้นจากเหล็กและอลูมิเนียมเพื่อให้มีความทนทานแต่ไม่หนักจนเกินไป เสากระโดงเรือสูงเด่นเป็นจุดสังเกตสำคัญซึ่งติดตั้งระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ครบครัน ในด้านอาวุธ USS Stark ติดตั้งระบบยิงจรวด Mark 13 สำหรับยิงจรวด Standard Missile และ Harpoon รวมถึงปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร และระบบฟาลัง CIWS สำหรับต่อต้านขีปนาวุธและเป้าหมายทางอากาศในระยะใกล้นอกจากนี้ยังมีระบบยิงตอร์ปิโดและสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ SH-60 Seahawk ได้อีกหนึ่งลำ มาดูภายในกันบ้างถึงแม้พื้นที่ภายในจะค่อนข้างจำกัดตามสไตล์เรือฟริเกต แต่ก็ถูกออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพ ห้องควบคุมการเดินเรือ บริดจ์และ Combat Information Center CIC เต็มไปด้วยจอเรดาร์อุปกรณ์สื่อสารและคอนโซลควบคุมการรบพื้นที่สำหรับลูกเรือมีความสะดวกสบายพอสมควรตามมาตรฐานของเรือรบในยุคนั้น จุดสำคัญที่ทำให้ USS Stark เป็นที่จดจำคือเหตุการณ์เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 1987 ระหว่างที่เรือล่องอยู่ในอ่าวเปอร์เซีย USS Stark ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธ Exocet 2 ลูกจากเครื่องบินรบของอิรักทำให้ลูกเรือเสียชีวิตถึง 37 นายและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก แม้เรือจะได้รับความเสียหายหนัก แต่ก็ไม่จมและสามารถกลับเข้าฐานเพื่อซ่อมแซมได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับการเตรียมพร้อมและระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดยรวมแล้ว USS Stark ถือเป็นตัวแทนของยุคเรือฟริเกตชั้น Oliver Hazard Perry ที่มีบทบาทหลากหลายในภารกิจนานาชาติ ทั้งการลาดตระเวนการคุ้มกันขบวนเรือและภารกิจร่วมกับกองทัพพันธมิตร แม้จะปลดประจำการไปในปี 1999 แต่เรื่องราวของเรือลำนี้ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การทหารและในใจของคนอเมริกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม SPIN ZONE ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ